ยังไง เช้านี้ นี่คือฤดูร้อนคือเดือนที่ร้อนที่สุดของอเมริกานะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ แต่นางมีหมอกแล้วก็อากาศเย็นมากๆค่ะ เย็นมากไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ วันนี้คือฤดูหนาวนะคะ ดูสิคะ ดอกมงดอกไม้สดชื่นกันสุดชีวิตนะคะ อีนางนี่ก็รอเล่นไม่มีหิมะลูกไม่มีหิมะ ยังไม่มีหิมะ มีแค่หมอกค่ะ มีแค่หมอกค่ะ อุ๊ยอะไรยังไงอ่ะ อากาศโลกนี้น่ากลัวนะ เห็นไหมหมอกตรงนู้นสนิทเลยค่ะ มองทุกที่จะเห็นถนนตรงนู้นใช่ไหมรถวิ่งผ่าน นี่มองไม่เห็นเลยค่ะโอเคนะคะ ขอให้คน have a good Friday night นะคะ ขับรถอย่างระมัดระวัง ดื่มกันอย่างระมัดระวังนะคะ ด้วยความรักความเห็นใจ เออ ไม่ใช่ความเห็นใจความห่วงใยจากพี่พิมพ์นะคะ วิกกี้ส่งจูบก่อน โรซี่ด้วย โอ๊ย ไม่ออก โอเคค่ะ บ๊ายบาย